ไก่ไข่ยืนกรงอยู่ที่ประมาณ 50-52 ล้านตัว ผลผลิตไก่ไข่ที่เราบริโภคอยู่ประมาณ 41 ล้านฟองต่อวันในประเทศ ถ้ารวมส่งออกสิงคโปร์ฮ่องกงบ้าง ก็จะอยู่ราวๆ 42 ไม่เกิน 43 ล้านฟองต่อวันนะครับ เมื่อวันนี้ทางไต้หวันได้มารับรองไข่ไก่และก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปไข่ไก่ของเราเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรนะครับ มีตลาดที่ออกไปที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งก็จากการสอบถามพูดคุยกันเมื่อวานนะครับ ประเทศไต้หวันเนี่ยบริโภคไข่ไก่อย่างน้อยวันละ 20 ล้านฟองต่อวัน เราคาดการณ์ว่าเราจะสามารถส่งออกไข่ไก่ให้กับประชาชนผู้บริโภคชาวไต้หวันเนี่ยได้เฉลี่ยวันละประมาณ 500,000 ฟองต่อวัน ซึ่งจะไม่ทำให้ไข่ไก่ในประเทศไทยนะครับขาดแคลนของเราก็ยังมีเหลือเพียงพอ แล้วก็ส่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้า 500,000 ฟองต่อวันก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ 15 ล้านฟอง ก็มูลค่าส่งออกนะครับ ต่อเดือนนี่ก็จะประมาณ 4-10 ประมาณ 50 ล้านบาทนะครับ ซึ่งที่หารือกันเมื่อวานนะครับ ผู้แทนจากไต้หวันก็แจ้งว่าการอนุญาตให้นำเข้าไข่ไก่จากประเทศไทยครั้งนี้อย่างน้อยน่าจะอนุญาตอย่างน้อยนะครับ เพราะไต้หวันขาดแคลนเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยอย่างน้อยน่าจะถึงปลายปี 2566 นะครับ